สวัสดีครับอยู่กับช่องรักกินเกิดนะครับวันนี้ก็มีโอกาสพาทุกท่านนะครับมาเดินชมตลาดนัดไทยลาวอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะครับว่าจะมีของดีของหายากอะไรมาขายหรือเปล่านะครับ ก็ตลาดนัดนี้ก็จะเปิดทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับเวลาก็แปดนาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกา ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
เอาอะไรจ้าคุณพี่
เป็นไงบ้างครับมีสินค้าอะไรถูกใจกันหรือเปล่านะครับว่างๆก็มาเดินหาซื้อกันได้ครับที่ตลาดนัดอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ